ครับหางจับแล้วเสมอดีครับ ถ้าปากโบราณเพิ่นว่าหางจับกลางนี่โอ้ยจะในกระถ่ายงามเพิ่นว่าท้ายมะนาวตัดครับผมครับ
ทางคือเก่งกว่าพ่อ
<laughs> ตัวนี้มีราคาไหมพี่
มีค่ะ
มีราคานะครับใครติดสนใจติดต่อพี่แคท
สนใจติดต่อที่ฟาร์มได้เลยค่ะหรือโทรมา
ครับที่ฟาร์มพี่แคทนะข้อคนควายควายที่ตั้งครับพี่อยู่
ค่ะ อยู่ที่ตำบลคอนสายอำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ครับ ครับผม
อยู่ถนนหนองหานกุมภวาปี
ครับผมจุดเด่นเลยพี่เอาจุดเด่นที่ทำจำง่ายใช่ไหม
จุดเด่นเลยสังเกตโรงงานคอนกรีตเมกะโปรคอนกรีตกู่แก้ว
ครับผม
อยู่ด้านหลังโรงงานค่ะ
ครับ ครับถ้าผู้ใดไปกุมภาวะอยู่ขวามือนะครับ
ค่ะ
อ่าก้อนหอดสามแยกเขาอ่า กูแก้วเนาะใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับผม อาจจะเรียนกลับไปเยี่ยมไปยามเพิ่นครับพี่เดียแล้วอีกตัวหนึ่งนะครับตัวดำ
ค่ะ อีกตัวหนึ่งคือเจ้าภูตะวันค่ะ
เจ้าภูตะวันลูกเต้าเหล่ากอแล้วพี่
ภูตะวันเป็นลูกของตะวันฉายบ้านไร่เพชรภูเขียวชัยภูมิ
ลูกตะวันฉาย ครับผม
กับแม่นางงาม
โอ้
พ่อเขาเป็นควายยักษ์อยู่แล้ว
ใช่ครับ
แม่เขามีความสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตร
ครับผมเขาเนี่ยเด่นเหมือน
เด่นค่ะ กำลังกำลังจะเป็นหนุ่มกำลังจะหล่อ
ครับ ใช่ครับเนี่ยครับพูดได้ว่าเอ้ามันคือเป็นโครงลงจริงนี่ครับควายสายโครงสร้างเขาจะกระดูกเขาจะมาก่อนเนื้อหนังเขาจะว่าท่านมาเด้อพี่น้อง
ค่ะ จะลงพุง
เดี๋ยวเราต้องรออายุเขาก่อน
ค่ะ
ครับต้องรออายุเขาถ้า อายุเขาถึงเวลาเนื้อหนังเขามาก็ประมาณสองปีกว่าค่อยมาดูอีกรอบหนึ่ง แล้วก็จะเจอ ตัวนี้ตัวตัวนี้มีราคาไหมพี่ตัวนี้เปิดแบ่งไหม
ตัวนี้ยังไม่มีราคาค่ะ
ยังไม่มีราคาเลย
ค่ะ
เอา ถ้าเกิดว่าซื้อเยอะๆอาจจะเปลี่ยนใจไหม
ก็ไปทุกวันค่ะ ไปช่วยเลี้ยง ไปช่วยเก็บที่ ไปช่วยอาบน้ำ
ครับผม
<laughs> จะเปลี่ยนใจ
เพราะรู้สึกว่าอย่างอย่างข้อพี่ก็พ่อพันธุ์เยอะนะสามสี่ตัว
ใช่ค่ะพ่อพันธุ์เยอะค่ะ
ครับ ครับผมทั้งอ่า อ่าพ่อพันธุ์ที่คอกตอนนี้อัปเดตให้ฟังหน่อยพี่ว่ามันมีกี่มีตัวไหนบ้างครับพี่
พ่อพันธุ์มีอยู่สามตัว
พร้อมผสมพร้อมผสมทุกตัวไหมพี่
ตัวแรกก็ พร้อมผสมค่ะ
พร้อมผสมทุกตัวนะครับ
ค่ะ ตัวแรกก็เป็นแก้วขวัญเนี่ยค่ะ ควายเผือก
ครับผมแก้วขวัญ
ค่ะ
ครับผม
ค่าผสม ห้าพันบาท
ห้าพันบาท
ตัวที่สองคือดาวสยามเป็นควายดำ
ดาวสยามไอ้ตัวนี้เคยได้แชมป์ที่งานอุทัย
ได้แชมป์ที่อุทัย
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่าผสม หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาท
ค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นน้องดาวสยาม เป็นควายดำเหมือนกัน
ครับผม
พ่อเดียวกัน ค่าผสม สี่พัน
ค่าผสมสี่พันบาท
คือเจ้าทองสยาม
ครับผมทั้งสามตัวเปิดโครงการเหมือนกันใช่ไหมครับพี่เปิดเหมือนกันโอเคครับเออจะเรื่องไม่ใช่บริการนะผู้เล่น
ค่ะ เปิดเหมือนกันค่ะ
ได้ไอ้ใครได้รางวัลที่หนองหานอ่ะ
ใครได้รางวัลที่หนองหานนะคะอย่าลืมไปใช้บริการนะ
สิบสิบกว่ารางวัลใช่ไหมพี่ ใครได้รางวัลที่หนองหานดีใจไหม
วันนี้ก็มีมาแจกนะคะ
อ๋อมีมาแจกด้วยเอาครับวันนี้มีมาแจกเดี๋ยวคอยฟังรายละเอียดดีๆนะครับเพราะว่าพี่แคทก็จะ ให้ตอบคำถามเกี่ยวกับฟาร์มเขา
ใช่จะไม่ให้เล่นเกมนะ
ไม่เล่นเกมเลย
ไม่ให้เล่นเกมแจกเลย
แจกเลยใช่ไหม
แต่ขอสงวนสิทธิ์สำหรับคนที่อยากได้จริงๆมีควายแล้วก็ต้องการไปผสมจริงๆ
โอเคครับ โอเค
ไม่งั้นเล่นเกมไปเอาไปก็ไม่มีประโยชน์
มันก็ไม่ได้อะไรใช่ครับถูกต้องครับมันตัดสิทธิ์คนอื่นที่เขาจะได้
ใช่
ครับผมได้ครับโอเคครับสำหรับข้อพี่แคทคุณควายควาย
ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่แคทครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ